สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันที่ผ่านมากันครับ สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันอังคารที่ 4 มกราคม 2565 เรามาเริ่มกันที่ครับ 3 นักเตะที่เลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสที่จะคว้ามาร่วมทีมในช่วงมกราคมนี้ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับ 3 นักเตะรวมไปถึงกองหลังของลิเวอร์พูลในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม ทีมจิ้งจอกสยามครับต้องการเสริมกำลังหลักในแนวรับอย่างมากในช่วงตลาดซื้อขายนี้ โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะเหล่านั้นที่สโมสรกำลังพิจารณาในการปล่อยนักเตะออกมาจากทีม โดยบริษัทรับพนันถูกกฎหมายครับก็ได้ตั้งราคาตัวเต็งที่จะมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงมกราคม โดยมีกองหลังจำนวนหนึ่งครับเชื่อมโยงกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ท่ามกลางปัญหาวิกฤตอาการบาดเจ็บภายในทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเมื่อบริษัทรับพนันถูกกฎหมายครับได้ให้เครดิตกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ในหนึ่งทีมเต็งที่มีโอกาสคว้านักเตะในหลายดีลครับและนี่ครับคือกองหลัง 3 คนที่บริษัทรับพนันถูกกฎหมายคิดว่าเลสเตอร์ซิตี้จะสามารถเซ็นสัญญาพวกเขาได้ครับ เริ่มกันที่คนแรกครับเต็ง1เป็นเจมส์ทาคอฟสกี้อัตราต่อรอง 25-1 โดยเลสเตอร์ซิตี้ครับได้รับข่าวการเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของทาคอฟสกี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเขาครับมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรเป็นครั้งแรกในปี 2019 และรายงานระบุว่าสโมสรได้พยายามเซ็นสัญญากับเขาหลายครั้งตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและในขณะนี้ครับตัวเขาเองได้ถูกตั้งอัตราต่อรองไว้ที่ 25-1 โดยสัญญาของเขากับเบิร์นลี่ครับจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับและเขาอาจพร้อมสำหรับข้อตกลงในการลดราคาค่าตัวลงไปอีก โดยแม้ว่าเบิร์นลี่ครับยังคงต้องการราคาค่าตัวของเจมส์ทาคอฟสกี้ในราคาที่จำนวนมากแต่ด้วยสัญญาที่เหลือน้อยอาจจะบีบให้กับเบิร์นลี่ขายนักเตะรายนี้ออกมาโดยเร็วก็เป็นได้ครับโดยเลสเตอร์ซิตี้ครับจะต้องแข่งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเศรษฐีรายใหม่ที่ต้องการนักเตะรายนี้ไปเสริมแนวรับในช่วงมกราคมนี้ครับ เต็ง2ลูก้าดีนอัตราต่อรอง 14-1 นิวคาสเซิลและเลสเตอร์เป็น2ชื่อที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของลูก้าดีนมากที่สุดโดยดูเหมือนว่าไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากกองหลังรายนี้ยังคงลงเล่นให้กับเอเวอร์ตันเป็นประจำและโรเจอร์ก็เคยเน้นย้ำว่าเงินในสโมสรเนี่ยไม่ได้ผลิออกมาเหมือนใบไม้ได้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้โรเจอร์อาจจะไม่สามารถดึงลูก้าดีนเข้ามาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงมกราคมได้ครับเนื่องจากราคาค่าตัวของลูก้าดีนเองเนี่ยก็มีการตั้งไว้สูงถึง 25 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่ทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราจะทุ่มงบประมาณจำนวนนี้ในการคว้าฟูลแบ็กรายนี้มาร่วมทีมครับ ก็ต้องทำใจกันนะครับเพราะว่าโรเจอร์ก็ได้กล่าวมาแล้วว่าเงินมันไม่สามารถงอกออกมาเองได้เหมือนใบไม้ครับ เต็งหนึ่งแนทฟิลิปอัตราต่อรอง 10-1 รายชื่อที่สื่อไม่เชื่อมโยงกับเลสเตอร์ซิตี้มากนักนั่นก็คือแนทฟิลิปกองหลังของลิเวอร์พูลซึ่งบริษัทนักพนันถูกกฎหมายครับได้ตั้งราคาไว้ที่ 10-1 เพื่อในการย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม โดยแนทฟิลิปครับลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด 17 นัดในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ดังนั้นเขาจึงมีประสบการณ์ในลีกสูงสุดอย่างมากครับลูกทีมของเยนคอปเนี่ยจบอันดับที่ 3 ในฤดูกาลนั้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนทฟิลิปรู้ดีว่าต้องแข่งขันกับอะไรในระดับท็อปและจบท็อป 4 ให้ได้ครับและนี่เป็นการเชื่อมโยงข่าวที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดและไม่ซับซ้อน ซึ่งน่าจะเป็นดีลที่เลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสคว้ามาร่วมทีมในช่วงมกราคมนี้ครับ ตัวเอสเองก็เชียร์แนทฟิลิปนะครับเพราะว่ามีทั้งประสบการณ์และก็อายุไม่มาก รวมไปถึงครับมาใช้งานในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ในทันที ซึ่งแนทฟิลิปเองครับมีคุณสมบัติในการป้องกันแนวรับให้กับทีมจิ้งจอกสยามของพวกเราอย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับเลสเตอร์ซิตี้สนใจนักเตะดาวรุ่งวัย 20 ปี สัญชาติเบลเยียมจากสโมสรคลับบรูกนั่นก็คือทางด้านของชาลเดอเคเตแร โดยนักเตะวัย 20 ปีรายนี้ครับเป็นเพื่อนร่วมชาติของยูริติลมันและทิโมธีกัสตานเลสเตอร์ซิตี้ครับได้ให้ความสนใจอย่างมากในรายของชาลเดเคเตแรกองหน้าชาวเบลเยียม โดยนักเตะรายนี้ครับได้รับความสนใจจากสโมสรต่างๆทั่วยุโรปด้วยผลงานของเขากับคลับบรูซในฤดูกาลนี้ครับ หลังจากที่เขาเติบโตมาในอะคาเดมี่ของสโมสรในเบลเยียม โดยเขามีผลงานที่โดดเด่นในฤดูกาลที่แล้ว โดยทำได้ 4 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 38 นัดในลีก เขาได้ยกระดับอาชีพของเขาไปอีกระดับในฤดูกาลนี้ครับ และจนถึงตอนนี้เขายิงไปแล้ว 9 ประตู และอีก 6 แอสซิสต์จาก 21 นัดในฤดูกาลนี้ โดยเขาเองครับยังติดทีมชาติเบลเยียมถึง 4 นัด โดยยิงได้ 1 ประตูด้วยครับ และล่าสุดครับมีเชลซีและท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นหนึ่งในสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ตกเป็นข่าวกับเดเคเตแรในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยมีการตั้งราคาค่าตัวไว้ที่ 33 ล้านปอนด์ตามรายงานโดยสื่อจากหลายสำนักครับ ตามรายงานของผู้สื่อข่าวอย่างซันติอูนาจากฟุตมาเชโตเขาได้กล่าวว่าเลสเตอร์ให้ความสนใจนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากครับ โดยอูนาครับได้ทวีตว่าเลสเตอร์สนใจชาลเดเคเตแรจากคลับบรูซเป็นอย่างมาก จากการตรวจตาหลายครั้งจิ้งจอกควรยื่นข้อเสนอให้กับนักเตะดาวรุ่งรายนี้ในช่วงซัมเมอร์หน้า หากข้อตกลงดำเนินไปในช่วงซัมเมอร์คงไม่ใช่ครั้งแรกที่เลสเตอร์ซิตี้ทำธุรกิจกับคลับบรูซซึ่งเลสเตอร์ซิตี้ครับเคยขายคามาโชว่ามิดฟิลด์ของทีมให้กับคลับบรูซด้วยค่าตัว 8 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โดยสโมสรครับยังมีความรู้ที่ดีเกี่ยวกับฟุตบอลของเบลเยียมด้วยครับและตลาดซื้อขายนักเตะเนื่องจากมีความเชื่อมโยงกับสโมสรอย่าง OS รูเวนซึ่งเป็นสโมสรในเครือของ King Power ด้วยนะครับ โดยเลสเตอร์ครับยังมีการส่งแมวมองไปซุ่มดูฟอร์มนักเตะในลีกฝรั่งเศสรวมไปถึงเบลเยียมอยู่โดยตลอดครับ ก็ต้องดูกันแล้วครับว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นไหมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับซึ่งนักเตะรายนี้เองก็เป็นนักเตะดาวรุ่งและมีค่าตัวที่ค่อนข้างที่จะสูงถึง 33 ล้านปอนด์ดูแล้วครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีม ซึ่งนักเตะเองก็มียักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายทีม พร้อมที่จะประเคนค่าตัวและค่าเหนื่อยให้กับตัวเขาครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับ ตัวผมเองครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับตัวผมเองด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอร่ำลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันที่ผ่านมา สวัสดีครับ